หยุดความคิด คือการหยุดสังสารวัฏ อันนี้เป็นธรรมะชั้นสูง ถ้าเรา ทำความเข้าใจตรงนี้ได้แล้วก็ เราก็มีสิทธิ์ที่จะ บรรลุธรรมเบื้องสูงเลยก็ได้ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจคำว่าสังสารวัฏก่อน สังสารวัฏเนี่ย คือการเวียนว่ายตายเกิด ในภพน้อยภพใหญ่ ในกามภูมิ อย่างเช่นเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วก็ เป็น เทวดาเนี่ยถือว่าเป็นกามภูมิ ก็มีรูปภูมิคือเป็นพรหม แล้วก็ นิพพาน คือกามภพรูปภพกับอรูปภพนิพพานนี่พ้นไปละ เนี่ยคือเรื่องของกามภพรูปภพคือพรหมที่อาศัยรูปเป็นอารมณ์และอรูปภพคือ พรหมที่ไม่มีรูปเอาความว่างเป็นอารมณ์อย่างเงี้ย คือต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน กามภพรูปภพอรูปภพอันนี้คือเรียกว่าสังสารวัฏ การเวียนว่ายตายเกิดสรุปลงที่ว่าการมีตัวตนไปเกิดใน ภพภูมิต่างๆทีนี้การเวียนว่ายตายเกิดแต่ละครั้งเนี่ย คือมีการเกิดเนี่ยมันก็ต้องมีการตายใช่ไหมถ้าเกิดแล้วก็ต้องตายเช่นเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ ก็ต้องเจ็บแล้วก็ต้องตาย ตายไปแล้วอาจจะเกิดไปเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือไปเป็นเทวดาก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมก็คือการมีตัวเราที่ต้องไปเกิดทีนี้ถ้ามีตัวเราไปเกิดเนี่ย เราก็ต้องเป็นทุกข์เป็นทุกข์ตรงนี้แหละและทีนี้ความคิดมันเป็นการปรุงแต่ง ความคิดคือการปรุงแต่งปรุงแต่งอะไรปรุงแต่งไปทางกิเลสความโลภความโกรธความหลง ความพอใจความไม่พอใจ ปรุงแต่งเป็นตัวตนตัวเราของเราสังเกตดูทุกครั้งที่เรามีความคิด เราขาดสติขาดปัญญาเราจะยึดมั่นถือมั่นว่าความคิดนี้เป็นเราเป็นตัวเราขึ้นมาทันทีเลย เมื่อมีตัวเราแล้วเนี่ย ความเป็นเราขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีเราดี เราเด่นเราสุขเราทุกข์ไอ้ความเป็นเราขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องแก่อยู่เดียวความคิดเนี่ย นำเอาความปรุงแต่งที่ ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราขึ้นมา พอเป็นตัวเราขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นทุกข์ท้ายเลยที่เขาบอกว่าอะไรในปฏิจจสมุปบาท ท่านกล่าวไปว่าอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารเพราะไม่รู้หรือรู้ผิดเนี่ยจึงเกิดการปรุงแต่ง อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารไม่รู้จึงปรุงแต่ง ปรุงแต่งเป็นวิญญาณเป็นนามเป็นรูปเป็นอายตนะเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นตัวเป็นตนเกิดมาเป็นภพเป็นภูมิของความเป็นเราขึ้นมา แล้วเราก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไหมเพราะฉะนั้นการปรุงแต่งเนี่ยก็คือความคิด ที่ปรุงแต่งเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา ถ้าเราหยุดระงับไอ้ความคิดที่ปรุงแต่ง ว่าเป็นตัวเราเสียได้ เท่ากับเป็นการตัดสังสารวัฏการเวียนว่ายตายเกิดทั้งหมดเลย ทีนี้ภาษาคนก็บอกว่าหยุดหยุดคือห้าม คำว่าหยุดหยุดดูหมายถึงห้ามที่จะทำในสิ่งนั้นแต่ ในภาษาธรรมคือว่าหยุดเนี่ยหมายถึงหยุดปรุงแต่งหยุดปรุงแต่งว่าเป็นตัวเป็นตนของเรา เราสามารถที่จะคิดได้ หยุดความคิดได้หยุดความคิดที่ปรุงแต่งว่าเป็นตัวเรา สามารถหยุดความคิดปรุงแต่งเป็นตัวตนเสียได้แล้วก็ ต้นตอของ สังสารวัฏเนี่ยมันก็จะจบลงตรงนั้นเพราะมนุษย์ทั้งโลกเนี่ย ใช้ชีวิตเป็นไปด้วยกิเลสทำอะไรก็เพื่อให้เกิดความอยากได้ ให้อยากดี ให้อยากมีอยากเป็น ถ้าดูแล้วในทางโลกนี่ก็คือดี แต่ว่ามันก็มีตัวเราเป็นตัวที่ดีอยู่ เป็นตัวเราอยากได้อยู่ ความโลภมันทำให้เราเกิดความยึดมั่นถือมั่นว่า เราต้องทำให้ได้ต้องเอาให้ได้ แม้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่ยังมีตัวเราเป็นตัวที่ดีอยู่ถ้ามีตัวเราขึ้นมาแล้วก็ ดีก็เป็นทุกข์ได้ เพราะความดีมันก็ไม่เที่ยง เช่นชัดเจนคือความโกรธถ้าคิดขึ้นมาแล้วเกิดความโกรธ แล้วก็ทำตามความโกรธ ความโกรธก็เป็นตัวที่ทำให้เราเกิดการปรุงแต่งว่าเป็นตัวเราถ้าไม่มีตัวเราเนี่ยมันไม่ต้องโกรธละ คิดขึ้นมาแล้วมันโกรธแต่ว่ามีตัวเราเกิดความไม่พอใจอะไรขึ้นมา ถ้ามีความไม่พอใจขึ้นมาเนี่ยเป็นเราโกรธเนี่ยมันก็เกิดขึ้นตรงนั้นเกิดความยึดมั่นถือมั่นในความโกรธว่าเป็นเรา แต่ว่าในความคิดนั้นถ้าเรามายึดมั่นถือมั่นว่าไอ้ความคิดนี้เป็นเราเนี่ย การปรุงแต่งเป็นตัวตนจะไม่เกิดขึ้นเลยอ๋อนี่เป็นเพียงความคิดเราสามารถที่จะทำตามความคิดก็ได้พอสมควรเพราะว่าปัจจัยสี่เนี่ย ทุกคนต้องมีไว้ที่อยู่อาศัยก็มีได้คิดได้แต่ว่าต้องรู้ว่าอันนี้คือความคิดปรุงแต่งนะเป็นความคิดที่มันปรุงแต่งขึ้นมาให้รู้ทันพอรู้ทันเนี่ยตัวตนในตัวนั้นมันจะไม่เกิดขึ้น เราสามารถทำตามความคิดก็ได้ ไปซื้อบ้านไปปลูกบ้านแต่รู้จักกระบวนการที่เรากำลังทำอยู่ อย่างมีสติอย่างเช่นว่าเอาที่ว่าชัดเจนคือ เราคิดจะทำความดีเนี่ย เช่นว่าเราจะถือศีลเราจะมีศีลห้าประจำจิตประจำใจอ๋อทำความดี แต่ว่าให้เราทำไปเถอะทำตามความคิดที่เป็นความดีแต่ เราจะไปยึดติดว่าอ๋อนี่เราเป็นคนมีศีลนะใครว่าเราไม่มีศีลไม่ได้มันมีตัวตนที่เป็นผู้ที่มีศีลมีตัวตนที่เป็นผู้ที่ดีถ้าใครว่าไม่ดีเนี่ยเราก็จะโกรธทันทีเลย แต่รู้ว่าอ๋อนี่มีศีลนะศีลมันช่วยทำให้ ชีวิตเรามันดีนะไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่ประทุษร้ายคนอื่นไม่สร้างเวรสร้างภัยก็ทำไปแต่ในความที่คิดแบบนั้นเนี่ยให้เรารู้ทันว่าอ๋อนี่คือความคิดคือการกระทำ แต่แต่ว่า ธรรมดาอย่างนั้น โดยที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเรา การกระทำที่คิดแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นให้เดือดร้อนไม่เบียดเบียนตัวให้เดือดร้อนส่วนมากจะเป็นการกระทำที่ปลอดภัยตัวตนเนี่ยจะลดลงมากเลย อย่างเช่นเวลาเรากราบการกราบดูเหมือนจะมีตัวตนกับการกราบ แต่ว่าการกราบที่จริงนั้นเป็นการอ่อนน้อมการอ่อนน้อมยอมเนี่ยแหละถ้าเป็นการลดละ มานะทิฏฐิตัวตนลงไปเยอะเลย เพราะฉะนั้นธรรมะขั้นที่ว่ามีตัวตนหรือไม่ในอารมณ์แบบนั้นในความคิดแบบนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสติปัญญาถ้าแยกแยะถ้ามีตัวตนในการกระทำแล้วก็มันจะหนักอึ้ง จะมีความหวังมีความมุ่งหวังแล้วก็ยึดมั่นถือมั่น การทำอะไรก็ตามทุกคนย่อมมีความหวังทุกคนต้องการประสบผลสำเร็จแต่ให้รู้ทันว่าจิตมันคิดที่จะหวังแล้วก็ประสบผลสำเร็จพอรู้ว่าจิตคิดแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะมีความยึดมั่นถือมั่นน้อยลงมากถ้าไม่ได้ใจหวังเนี่ยอ๋อนี่คือธรรมดานะมันจะเริ่มมีสติปัญญาเข้าใจแยกแยะถ้าเราไม่มีสติเรายึดมั่นถือมั่นต้องได้ใจหวังต้อง ไอ้คำว่าต้องเนี่ยมันเป็นปัญหาที่บวกกับความยึดมั่นถือมั่นแล้วก็เป็นตัวโมหะทุกข์ก็จะตามมาเมื่อสิ่งนั้นไม่ได้ใจหวัง แล้วบางคนก็ถามว่า เอ๊ะอย่างนี้เราทำอะไรก็ตามมันก็เป็นตัวตนทั้งหมดเลย ถ้าเราขาดสติขาดปัญญามันก็เป็นอย่างนั้นแหละถ้ามีสติปัญญาเราก็ทำเพื่อที่จะทำไปให้มันสำเร็จโดยหน้าที่แล้วก็จบคนเป็นครูความเป็นครูเนี่ย มันอยู่ที่จิตวิญญาณ ครูมีหน้าที่อะไรอ๋อสั่งสอนลูกศิษย์มีเมตตา ให้ความยุติธรรมสอนวิชาความรู้โดยที่ไม่ปิดบังทำตามหน้าที่ดีที่สุด แต่อย่าไปยึดติดติดว่าโอ้เราเป็นครู ถ้ามีตัวเราเป็นครูขึ้นมาแล้วก็ ถ้าเด็กไม่ดีที่เราคิดแล้วก็เราจะเป็นทุกข์เลย เพราะเราทำไม่ดีเด็กจึงไม่ดีอย่างนี้นะถ้าเอาอ๋อเป็นหน้าที่นะก็สอนไปบางทีผลอาจจะไม่เป็นตามที่เราคิดก็ได้อ๋อต้องเข้าใจ เราไม่มีตัวเราที่เป็นครูจริงๆหรอก เนี่ยเป็นเพียงแค่สมมุติเป็นหน้าที่ ใครมาตำหนิว่าครูไม่ดี เราก็ไม่ใช่เป็นครูจริงๆไอ้ความไม่ดีนั้นขึ้นอยู่กับอาจจะเป็นความบกพร่อง เราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการมันก็ไม่ใช่ตัวเราที่จะไปเป็นสิ่งนั้นด้วย เพราะฉะนั้นการปรุงแต่งที่เป็นตัวตนนี่แหละ มันก็มาจากเรื่องของความคิด ที่ขาดสติมันเป็นธรรมะที่ฟังลำบากหน่อยเพราะว่าชีวิตเราเนี่ยมันต้องมีตัวตนเสมอๆก็คนที่มีความทุกข์ จนกระทั่งท่วมท้นแล้วก็เราจะเข้าใจตรงนี้จะเบื่อหน่ายในทุกข์อ๋อ ไอ้ความคิดเนี่ยทำให้เราเป็นทุกข์นะการปรุงแต่งว่าเป็นตัวเราเนี่ยเป็นทุกข์นะ ต้องเข้าใจในส่วนนี้ซะก่อน อยู่ในโลกจนกระทั่งเอียนและทุกข์แล้วจึงคิดที่จะออกจากโลกโดยการเมียมาปฏิบัติตามเรื่องมีสติปัญญาทำความเข้าใจแล้วก็มีสติปัญญาที่จะละวางตัวตนซะนั่นคนที่ไม่เห็นทุกข์เห็นโทษตรงนี้แล้วก็มันก็ทะเลาะกันเลยไปแล้วเพราะว่าเราต้องเห็นทุกข์เห็นโทษของการปรุงแต่ง ว่ามันทำให้เราเกิดความทุกข์จริงๆ ทุกครั้งที่จิตมันโกรธ จิตมันคิดปรุงแต่งไปทางความโกรธ ถ้าเราเข้าไปเป็นกับความโกรธเข้าไปเป็นว่าเราเป็นผู้โกรธ แล้วเราก็เดือดร้อนตาแดงหูแดงมือสั่นหัวใจเต้นเร็วมีความเครียดในจิตใจ อ๋อนี่มันโกรธนี่เป็นทุกข์อย่างนี้เนาะมันเป็นนรกเห็นทุกข์โทษความโกรธ เราก็จะไม่อยากโกรธพอไม่อยากโกรธเราห้ามความโกรธไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะมีสติมีปัญญาเห็นความโกรธ ไม่ได้เข้าไปเป็นผู้โกรธ เป็นผู้เห็นโอ้ถ้าเป็นผู้เห็นแล้วก็ มันก็ไม่ได้ปรุงแต่งในความโกรธว่าเป็นตัวเราโกรธแหละกลายเป็นผู้ดูเอ๊ะเป็นผู้ดูในความโกรธจิตมันสบายไม่ได้เข้าไปเป็นผู้โกรธมันก็ผ่านตรงนี้ได้ อ๋อความโกรธจะเป็นทุกข์นะเห็นทุกข์เห็นโทษของอารมณ์จึงไม่อยากเข้าอยู่ในความคิด คิดทุกครั้งยึดมั่นทุกครั้งเป็นทุกข์ทุกทีจนทั้งอยากหนีอยากออกไอ้ตรงอยากออกอยากหลุดพ้นเนี่ยมันก็เป็นการปรุงแต่งที่จะอยากเป็นตัวตนที่จะอยากจนทั้งทำความเข้าใจแล้วลองสังเกตดู เห็นบ่อยๆเห็นทุกข์เห็นโทษบ่อยๆเนี่ยเราก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งกับสิ่งเหล่านั้น แม้จะมีความโกรธขึ้นมาอ๋อนี่มันโกรธแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปอย่าถือว่าอันนั้นเป็นตัวเป็นตนของเรา อย่าเข้าไปเป็นกับอารมณ์เหล่านั้นเป็นเพียงแค่ผู้ดู แล้วเห็น แล้วก็ไม่เข้าไปเป็นกับมัน